สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับการรีวิวนะครับ การใช้งาน Apple CarPlay นะครับ ติดตั้งโดยทีมงาน HMSTHAILAND นะครับผม หลังจากติดตั้งแล้วนะฮะระบบไฟต่างๆของรถเนี่ยก็ยังทำงานได้ปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นระบบกล้องต่างๆนะฮะ โอเคคันนี้เป็นรถGLC นะครับผม GLC 250 Coupe นะครับปี 2016 นะฮะ ตัว System ตัวนี้เป็น MPG 5 นะฮะ ขนาดหน้าจอ 7 นิ้วนะครับ โอเค หลังจากติดตั้งแล้วนะฮะเดี๋ยวเราลองมาใช้งานกันดูนะครับว่าการใช้งานเจ้า CarPlay เนี่ย ใช้งานยังไงนะครับ เบื้องต้นตัว CarPlay เนี่ย ตัวนี้เนี่ยที่ติดตั้งเข้าไปเนี่ย จะใช้ได้ทั้ง3ระบบเลยนะฮะเป็น CarPlay แล้วก็ Mirror นะครับแล้วก็ ตัว USB drive นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาลองทดสอบกับตัว external hard disk ที่มีความจุ1 TB นะครับว่ามันสามารถทำงานได้หรือเปล่านะครับ โอเคเดี๋ยว ขั้นตอนแรกนะครับผม ให้เลือกตัวสัญญาณเสียงก่อนนะฮะ เลือก ตัว Control ไปที่ Media นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Media Interface 1นะครับมันจะขึ้นเป็น AD USB off ขึ้นมานะฮะแล้วก็เลือกนะครับ โอเคหลังจากนั้นให้กดปุ่มย้อนกลับนะฮะตรงคอนโซลกลางนะครับผมกดปุ่มย้อนกลับค้างไว้นะฮะ โอเคภาพก็จะตัดมาเป็นหน้าจอ System CarPlay ที่เราติดตั้งเข้าไปนะฮะ ครับต่อไปก็เดี๋ยวเรามาลองใช้งานตัว CarPlay กันดูนะครับว่าเจ้าตัว CarPlay เนี่ย มันทำงานยังไงนะฮะ ก็ ตัว CarPlay ตัวนี้พิเศษก็คือมันจะเป็น CarPlay แบบ Wireless นะฮะไม่ต้องเชื่อมต่อสายก็ได้นะครับผม ก่อนอื่นก็เราก็เลื่อน Control ไปที่ CarPlay นะฮะ CarPlay ครับผม แล้วก็เข้าไปตั้งค่านะครับผม เปิด Wi-Fi นะครับเปิด Bluetooth นะฮะ <coughs> แล้วก็ Bluetooth ค้นหาอุปกรณ์ที่ชื่อ CarPlay Bluetooth นะครับผม ก็เชื่อมต่อเลย นะฮะ หลังจากนั้นให้สังเกตที่หน้าจอนะครับ มันจะมี message ขึ้นมาถามนะฮะ เดี๋ยวค่อยกดยืนยันนิดนึงนะครับ โอเคอันนี้เนื่องจากว่าเราได้เชื่อมต่อเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ
ไร
และมีบางคน
มันก็เลยพอเชื่อมต่อบลูทูธปุ๊บ
ที่เริ่มมีความรู้สึกพิเศษต่อกัน
เขินค่ะ
มันก็ที่
ไม่ค่อยเดินไปหาใครแล้วก็ไปทำแบบนั้นกับเพศตรงข้ามอะไรอย่างงี้ใช่มันแบบ
สามารถที่จะทำงานได้เลย นะครับ
ระวังตัวไม่ถูก ไม่หอม
อันนี้ก็ปิดไปเลยนะฮะ
ขณะที่บางคน ก็ไม่ง่ายที่จะก้าวข้ามคำว่า friend zone
friend zone ไหมก็ใช่
อันนี้ก็สามารถที่จะเล่น Google Map นะฮะเรียก Map ขึ้นมาดูได้เลยนะครับ นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นจุกนะฮะ จุกนี่ก็เล่นได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถคือใช้งานทุกอย่างเหมือน CarPlay ที่มาจากโรงงานเลยนะฮะ